ครับ นี่คือ ตอนเราปั่นหมึกกลางคืน แต่ภาพที่ไม่ค่อยหาดูได้ยากคือมีฝูงนกนางนวลครับ ก็มากิน ลูกปลาที่มาเล่นไฟอะครับ สวยงามมากครับเป็นภาพที่สวยงามมาก ไฟนี่ไฟที่เรือนะครับ นี่ครับ โฉบลง ตรงผิวน้ำนี่ฮะตามไม่ทัน เดี๋ยวจะจับภาพทิ้งไว้สักครู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับครับครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ สีขาว และนกพวกนี้จะคุ้นกับคนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนกนางนวลนกนางแอ่นที่เกาะกระนี่ครับ เอามือจับได้เลยครับ ยังกับเราว่าเปรียบเสมือนว่าเราเราเป็นซินแบดเลย อีกอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับนี่สองฝั่งครับ มากันเยอะมากเลยครับ อ่าสายดูอีกมุม อันนี้อีกแสงไฟนะครับ มากันเยอะมากเลยครับ ตื่นมานึกว่าผีหลอกอะครับ เมื่อตอนเย็นบังเอิญโดนพายุ ไปหน่อยครับ รอบ เสรีก็สลบไปแล้ว ตายไปหนึ่งฐานตก เหยื่อที่ตกได้ฮะ สะบักสะบอมมันฮะ นี่มีนกมันให้ดูชื่นใจ อันนี้บางแอครับบางแอ นั่งตกอยู่
สวยนะนก
<laughs> โอเคนะครับ